ในคลิปนี้นะครับดิวจะพาทุกคนไปกิน กิน แล้วก็กินครับผม เพราะวันนี้จะเป็น what I eat in a day นะครับเวอร์ชันปี 2022 นะ ช็อกหน้านิ่มที่ดีต้องแบบเขย่าได้นะทุกคนดูดิ ดิวจะทานแล้วนะ
You're gone now, but you're coming back. Yeah, I know that. Yeah, I know that. You're the traveling kind. It's a known.
สวัสดีทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ DewChatchai Channel นะครับ ถ้าเข้ามาแล้วดิวฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับ DewChatchai Channel ด้วยนะครับผม ในคลิปนี้นะครับดิวจะพาทุกคนไปกิน กิน แล้วก็กินครับผม เพราะวันนี้จะเป็น what I eat in a day นะครับเวอร์ชันปี 2022 นะดิวจะบอกเลยว่าปกติวันๆหนึ่งอะดิวไม่ได้กินเยอะมากมายขนาดในคลิปนี้หรอกนะครับ แต่บังเอิญว่าวันนี้จะเป็น what I eat in a day นะก็เลยจะพาไปกินอะไรที่มันเยอะเป็นพิเศษหน่อยปกติกินแบบนี้ไม่ไหวหรอกนะ แต่ว่าวันนี้ขอทำคอนเทนต์นะครับจะพาไปทาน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 ไม่ว่าจะเป็นขนมอาหารอะไรต่างๆ พยายามจะกินให้ได้เยอะที่สุดนะครับผมแต่ว่าปกติกินน้อยมากเลยอะถ้าเกิดว่ามันกินได้ไม่มากพออย่าว่ากันนะครับผมแล้วเมื่อกี้นะครับอาหารเช้าก็ทานเป็นขนมจีนน้ำยานะครับมาดูซื้อมานะครับผมเป็นข้าวเช้านะ ดีมากๆเลยนะครับเพราะขนมจีนน้ำยาเนี่ยมันไม่ได้อิ่มจนเกินไปเนาะมันทำให้ดิวเหลือท้องพอที่จะไปทานอย่างอื่นได้ต่อไปนะครับเดี๋ยวดิวว่าดิวอยากจะไปร้านขนมนะครับร้านคาเฟ่ที่ดิวชอบนะร้านนี้ขนมเค้กอร่อยมากกาแฟอร่อยมาก เดี๋ยวเราขับรถไปกันเลยครับ
A few moments later.
ถึงร้านประจำแล้วนะทุกคนสั่งเค้กแล้วก็สั่งกาแฟไปนะครับ
Feel like falling deeper. Cold nights 난 너무 싫어. 기다리기에는 너무 길어. 졌던 내
ช็อกหน้านิ่มที่ดีต้องแบบเขย่าได้นะทุกคนดูดิ อย่างนี้นะครับ
No, I can't, just can't. 가져 내 맘을 놔줘 내 가슴을 다 바쳐 사랑하기엔 내 자신이 너무 걱정돼. 바보 같은 생각이야. 알아 멍청해 상상.
เสร็จแล้วนะครับกับร้านโอ๊คคาเฟ่แอนด์บิสโตรนะครับเป็นร้านดังในพิษณุโลกนะเปิดมาเกือบจะ10 ปีแล้วอะดิวจะบอกว่ายังไม่ทันไรเลยเหมือนจะยอมแพ้แล้วอะอิ่มมากเลยทุกคนเมื่อเช้านะครับดิวทานขนมจีนน้ำยาไป แล้วก็ออกมาทานเค้ก2ชิ้น แล้วก็กาแฟ1แก้วตอนนี้รู้สึกอิ่มมากเลยอะแต่ดิวยังไม่อยากหยุดแค่นี้ดิวอยากให้คลิปนี้มันแบบว่ามีอะไรให้กินเยอะๆจะได้สนุกสนุกจะได้ดูกันแล้วเพลินๆนะครับผมยังไม่ยอมแพ้นะครับขอสู้เพื่อคอนเทนต์เพื่อคนดูของเรานะครับผมยังไงขอสู้ต่อว่าแต่ไม่ไหวจริงๆว่ะ โอ้ กลายเป็นยูทูบเบอร์นี่มันไม่ง่ายเลยนะ <laughs> ดิวต้องแบบทรมานตัวเองพอสมควรเลยนะ เอาจริงๆ เพราะถ้าเกิดสมมติว่าเป็น what I eat in a day ที่ดิวกินจริงๆอ่ะ มันจะแบบไม่มีอะไรเลยอ่ะแทบไม่กินอะไรเลยเอาจริงๆวันๆ ถึงได้ผอมขนาดนี้นะครับ กาแฟที่เนี่ย หอมกลิ่นคั่วมากๆนะครับ อร่อยมากๆ แล้วก็เค้ก2ชิ้นเมื่อกี้ที่กินไปเหมือนขึ้นสวรรค์เลย เค้กช็อกโกแลต fudge อ่ะเขาบอกว่าเค้กช็อกโกแลต fudge ที่ดีอ่ะเวลาเขย่าแล้วมันต้องเด้ง มันคือช็อกหน้านิ่มใช่ไหมเออมันเด้งจริงๆเมื่อกี้เนี้ย อร่อยมากตัวช็อกโกแลตนี่คือแบบโอ้โหที่สุด ไม่เคยกินที่ไหนแล้วอร่อยขนาดนี้มาก่อนนี่ไม่ได้เวอร์นะพูดจริงๆครับ ไม่งั้นร้านเขาไม่อยู่มานานได้เป็นสิบๆปีอย่างนี้หรอก แล้วก็ตัวบานอฟฟี่อ่ะซอสคาราเมลเขาเคี่ยวอร่อยมากดิวว่าเขาเคี่ยวน้ำตาลเองแน่นอน เพราะว่าสำเร็จรูปแบบมันจะไม่เป็นแบบนี้นึกออกไหมครับโอ้อาหารก็อร่อย แต่วันนี้กินอาหารไม่ไหวนะ ตอนแรกอะดิวกะว่าดิวจะกินผักโขมอบชีสด้วยแต่แบบเฮ้ยไม่สู้อ่ะไม่ไหวว่ะ <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเข้าออฟฟิศกันดีกว่าแล้วดิวขอไปทำงาน แล้วก็พักผ่อนแป๊บหนึ่งเพราะว่าตอนนี้ไม่สามารถทานอะไรต่อได้จริงๆนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูนะครับว่าดิวจะกินอะไรต่อนะครับผม
A few hours later.
แป๊บๆนะครับผมได้เวลามื้อเที่ยงแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวดิวจะกินแกงเหลืองนะครับ แกงเหลืองปลากระพงนะกับข้าวเปล่านะครับผม2อย่างนี้นะ ให้น้องนะครับที่ทำงานนะครับซื้อมานะครับน้องพนักงานจากร้านข้างๆออฟฟิศของดิวนั่นเองนะครับคือเจ้าของร้านเนี่ยชื่อพี่มะลินะครับแกเป็นคนใต้นะครับพี่มะลิเนี่ยเราทำอาหารใต้อร่อยมาก แกงเหลืองอันเนี้ยเผ็ดสุดๆรับประกันแต่ถามว่ารสชาติแบบนี้เลย พร้อมแล้วยังอิ่มอยู่เลยแต่ว่าต้องกินแล้วแหละเดี๋ยวจะเป็นโรคกระเพาะนะเพราะว่าถ้ากินไม่ตรงเวลานะครับดิวจะมีความรู้สึกแบบท้องมันจะอืดอะแล้วกรดมันจะเต็มท้องไปหมดเลยอะไรเงี้ย
가지고 있어 사랑이라는 걸. Oh yeah. Baby, can't you come with me?
เอานะครับผมคำนี้
Can't you hold my hand and leave?
เรามาจัดการน้องไก่ให้มันหมดไปดีกว่านะครับ เพราะถ้าเกิดดิวไม่ทานตอนนี้เนี่ยดิวก็จะอิ่มต่อไปเรื่อยๆจนถึงมื้อเย็นนะ ถ้าเกิดดิวทานให้มันหมดในตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงนะครับ ดิวก็จะมีเวลาพักท้องดิวเนี่ยหลายชั่วโมงเลยก่อนจะไปต่อมื้อเย็นนะ ไม่งั้นมื้อเย็นดิวทานไม่ไหวแน่นอน ร้านเดิมนะครับคือร้านพี่มะลิ พี่มะลิเนี่ยเขาเป็นคนใต้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นไก่ทอดเขาจะเป็นไก่ทอดหาดใหญ่แน่นอนจ้า เดี๋ยวดิวจะแกะให้ดูนะครับ ว้ายหก กินเลยนะผมไม่รออะไรทั้งสิ้นแล้วนะดิวจะทานแล้วนะ คนใต้แท้ๆทำมันจะเลิศมาก หนังไก่อ่ะ กรอบ แล้วก็มีความเค็มกำลังดีนะ ไม่ได้เค็มปีนะ แล้วตัว เนื้อไก่เนี่ยหอมเครื่องเทศที่เขาหมักมากๆ สุดยอด กระเทียมเจียว กระเทียมเจียวดีมาก กระเทียมเจียวหอมมาก ทอดมาแบบหอมมากเลยไม่เหม็นเลย
A few moments later.
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้อยู่บนรถเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวดิวกำลังจะขับรถกลับบ้านนะครับ เสร็จงานของวันนี้แล้วนะเราก็จะไปซื้ออาหารเย็นด้วย ซึ่งวันนี้นะครับน้องสาวดิวก็ไลน์มาบอกนะว่าไม่ต้องซื้อเผื่อน้อง แล้วก็ไม่ต้องซื้อเผื่ออีกหลาย ๆ คนในบ้านนะครับ ปกติมื้อเย็นจะซื้อเป็นกับข้าวหลาย ๆ อย่างไปทานด้วยกันในครอบครัวนะครับ แต่ว่าวันนี้มีคนทานด้วยคือคุณแม่คนเดียวนะครับ ก็เลยจะไปซื้อก๋วยเตี๋ยวดีกว่า จะไปซื้อก๋วยเตี๋ยวไก่เจ้าดังเลยนะครับ ชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ติงลี่นะครับผมเป็นเจ้าดังเลย ก็เดี๋ยวจะพาไปซื้อแล้วก็พาไปทานกันนะครับ สั่งไปแล้วนะครับ เป็นบะหมี่แห้งหนึ่งแล้วก็เส้นเล็กน้ำหนึ่งนะ เดี๋ยวรออยู่นะครับผมร้อนมากทุกคนตอนนี้หน้ามันหน้าเมือกมากเลยนะครับ ตอนนี้ได้มาแล้วนะครับ2ชามนะ2ที่นะครับผมไปฝากแม่แล้วก็ฝากตัวเองนี่แหละนะครับ เดี๋ยวกลับไปดิวทานเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าดิวทานเสร็จปุ๊บดิวจะรีบกินยาลดกรดยาลดแน่นเฟ้อต่างๆนะ เพราะว่ารู้สึกจุกแล้วก็ตันมากๆนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวขอขับรถกลับบ้านก่อนนะครับแล้วไปทานกันนะครับผม
A few moments later.
ต้องบอกว่าน้ำซุปอะคือทีเด็ด คือมันก็คือน้ำซุปปกติอะมันจะออกเค็มๆ แล้วก็หอมกลิ่นกระเทียมเจียวอะไรอย่างเงี้ย แต่ดิวบอกไม่ถูกเหมือนกันว่ามันมี something ที่ทำให้แบบร้านติงลี่เนี่ยน้ำซุปเขาอร่อยแล้วก็พิเศษแตกต่างไม่เหมือนที่อื่นอย่างเงี้ยนะครับผม เพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยที่เราจะชิมกันนะดิวจะชิมน้ำซุปให้ดูก่อนนะครับผม ตายไปเลย ขนาดตอนนี้ดูอิ่มมากเลยนะ แต่รู้สึกว่าแบบอร่อยมาก ชิมเนื้อไก่กัน ก๋วยเตี๋ยวไก่เนี่ย เนื้อไก่ต้องอร่อย ถ้าเนื้อไก่ไม่อร่อย ไม่ต้องมาบอกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่อ้าวทำไมกล้องไม่โฟกัสล่ะคะ ขออนุญาตปิดลูกตา เอาละนะ เอาละนะ อร่อยมาก ดิวขอตัวปิดคลิปแล้วก็ไปพักก่อนดีกว่า เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะแบบที่ทานไปทั้งหมดมันจะ ไหลออกมาหมดเลยนะครับผม <laughs> เอาละครับ ถ้าเกิดใครดูคลิปนี้แล้วเกิดสงสารขึ้นมานะครับ ฝาก subscribe นะครับ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ DewChatchai Channel ด้วยนะครับ ดิวมีคลิปใหม่ๆออกมาตลอดเลยนะครับผม ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ดิวไปก่อนแล้วกันนะครับผมคลิปนี้ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับผม ฝากไลค์แชร์ subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ ไปแล้วครับ